มาดูตลาดครับ <laughs> ตลาดบอนไซที่เมืองจีนนะครับ เต็มสองฝั่งโน่นนะครับ เต็มสองฝั่งเลย ดูครับ ไม้จิ๋วนี้ถูกมาก ไม้จิ๋วไม้โคนนี่ถูกมาก เยอะมากนี่ครับ เขาทำกันเยอะขนาดนี้เลย ดู <laughs> นี่ไม้จิ๋วเมเปิ้ล กุหลาบ มีหมดครับ เนี่ยไม้จิ๋วเพียบเลย ถูกใจสายจิ๋วเลย ดูกุหลาบครับ นี่กุหลาบกุหลาบนะครับเนี่ย บอนไซกุหลาบ นี่ชิมปะกุ ชิมปะกุ เต็มครับ บิดบิด บิดบิดถูกถูก สวยๆ เนี่ยครับ ทำซากทำอะไร ดูเพียบเลยนะ <laughs> โอ้ เพิ่งเคยเห็น ดูสวนถาด สวนถาดก็สวย โอ้ มีทุกแบบ ฝั่งนี้ก็จะใหญ่หน่อย ดูครับ อือหือ ไม้จิ๋ว เหมือนต้นข่อยนะอันเนี้ย เหมือนต้นข่อยสวยมาก นี่ครับ ที่เขาขุดมา เขาลงดินไว้นะครับ เป็นร้อยเป็นพันต้น เห็นสวนเมื่อวานนี้ โอ้โห โอ้ ชิมปะกุ โอ้ <laughs> นี่ครับ สวนนี้ก็จะคุณภาพหน่อย ถามราคาแล้วก็ตะลึงเหมือนกัน ราคา ราคาดีมาก ราคาแรงครับตอนนี้ นี่ไม้ผลเขา โอ้ เยอะมาก เนี่ยเขาไลฟ์สดขายนะครับ ไลฟ์สดขายกันอย่างนี้เลย ผ่านแอปเขา ไปครับ โอ้โห เยอะมาก ดูไปเรื่อยครับ เยอะจริง อือฮึ ไปครับ ไม้ดำ คล้ายๆตะโกนะครับ คล้ายตะโก เนี่ย อันนี้เป็นเข็มนะครับ เข็มบ้านเราเลยแหละ สวยด้วย แต่ราคาแรงไปหน่อย นี่ครับ สวย ดอกออกมานี้น่าจะเต็มเลยดู อันนี้แบบเอมนะครับ ละลาย เราเคยเห็นในคลิปนั่นแหละครับ เขาทำ นี่ครับดู เท่มาก สวยสวย โอ้ เยอะจริง เขาบอกว่าหลายล้านต้นนะครับ ที่ตรงนี้ มันเยอะจริง ดูครับ สวนบิดบิด ไซส์เล็กๆ โอ้โห <laughs> มีทุกแบบนะ น่ารักสวยด้วย แบบอลังการก็มี โอ้ เพียบเลย <laughs> ดูสาวจีน สาวจีนก็น่ารักนะ ส่วนนี้เนี่ยคุณภาพจากญี่ปุ่น เอามาจากญี่ปุ่นนะ บางต้น หลายต้นเนี่ย เป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่น แต่ถามราคาแล้ว โอ้โห ต้นเล็กๆเฉียดล้านนะ เนี่ยสวย น่ารักมาก ไม้ดอก ไม้ผลของเขา ดูครับ ไม้ นี่ ทรง ทรงบ้านเรา ทรงต้น
两千八，一千八，两千八。
นี่ครับ ไม้ทรงต้น โอ้ ไปไหนกันแล้วเนาะ ทันหรือเปล่าไม่ทัน นี่ครับ เยอะมากนะครับ นี่เอาไม้ชมโซนตลาดนะครับ ตลาดที่เมืองจีน ตลาดบอนไซเมืองจีน นะครับ แอปเปิล โอเคครับ เอามาให้ชม โอเค อยู่ที่เมืองจีนนะครับ ที่ เอ่อ เมืองซินยี่นะครับ เมืองซินยี่ประเทศจีนนะครับ นี่ครับ เยอะมากนะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดี